ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วก็ Miki Climbing กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่อาร์ตจะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ ก็คืออาร์ตจะบินกลับพรุ่งนี้ตอนช่วงเช้ามากๆ วันนี้ก็จะเป็นวันที่อาร์ตไปมิทาเกะรอบที่ 3 แล้วก็กลับไปปั้นโปรเจกต์ที่อาร์ตติดไว้วันแรก ก็คือ route ที่ชื่อว่า Yuhodo Traverse เกรดประมาณ V5 V6 ถ้าเกิดใครจำไม่ได้ก็คือไอ้ route ที่อาร์ตปีนด้านข้างๆเนี่ยเดี๋ยวอาร์ตขึ้นภาพให้ดู ซึ่งก็หวังว่าวันนี้อาจจะจบได้ ถ้าจบไม่ได้ก็จะทำให้ดีที่สุด เพราะว่าอย่างวันแรกที่อาร์ตไปมิทาเกะใช่ไหมอาร์ตก็คืออาร์ตไปลองปีนหลายๆ route ดูว่าเป็นยังไงบ้าง แล้ววันที่2อาร์ตก็รู้สึกว่าอาร์ต lack of skill ในการปีน outdoor มาก เพราะไม่ได้ปีนมานานมาก แล้วก็วันที่ 2 ก็เลยกลับมาฝึก footwork ปีน route ง่ายๆ ก็รู้สึกว่าขนาด route ง่ายๆก็ยังยากเลย แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่อาร์ตจะกลับไปปั้นโปรเจกต์ ตอนแรกก็อยากจะปีนหลาย route นะ แต่ว่าอาร์ตรู้สึกว่าแบบเราโฟกัสแค่ route เดียวแล้วกัน เพราะเวลาเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วพวกเนี้ยแล้วก็เป็นวันสุดท้ายแล้วด้วย อย่างน้อยก็อยากจะจบสักหนึ่ง route ตามเป้าหมายนะ ส่วนใครที่สงสัยว่าอาร์ตได้ไปบีปั๊มมาหรือเปล่าอาร์ตไปมานะ ที่บีปั๊มอากิฮาบาระไม่ได้ไปที่โอกิคุโบะนะ เพราะอาร์ตมีเวลาแค่วันเดียว เพราะว่าไม่งั้นอาจจะปีนเยอะเกินไปแล้วจะปีนไม่ไหววันนี้ แต่ว่าอาร์ตไม่ได้ถ่ายมานะ เพราะว่าวันที่อาร์ตไปมันเป็นวันอาทิตย์ แล้วอาร์ตไปตอนช่วงเปิดใช่ไหมขนาดตอนที่อาร์ตไปตอนช่วงที่เขาเพิ่งเปิดอ่ะคนยังต่อคิวเข้าไปปีนกันเลย ก็คือคนค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ตลกมากคืออาร์ตเอา tripod ไปใช่ป่ะแต่อาร์ตไม่ได้เอากล้องไป ก็เลยแบบไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน ก็ถือว่าไม่ต้องถ่ายก็ปีนสนุกๆอะไรพวกเนี้ยอาร์ตเหลือเวลาอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงก่อนที่อาร์ตจะออกจากโรงแรมนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่มิทาเกะเลย โอเคก็มาถึงตรงที่ที่อาร์ตจะปั้นแล้ว ก็คือหินก้อนนี้ ที่ตอนที่อาร์ตเดินมาที่อาร์ตบอกว่ามันหนาวใช่ป่ะเนี่ย มัน9องศาลงประมาณ 5 กิโล แต่ว่าตรงนี้มันก็ไม่ค่อยมีแสงนะ ก็จะหนาวๆหน่อย แล้วเดี๋ยวต้อง warm ก่อนทำให้ร่างกายอุ่นแล้วเดี๋ยวจะเริ่มปั้นเลย ก็คือกะว่าจะปั้นแค่ route เดียวนี่แหละ ไม่กะปั้น route อื่นแหละเดี๋ยวเราดูว่าปั้นพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราเตรียมการก่อน เอาชอล์กใส่ตรงส่วนที่ปีน จริงๆก่อนมานี่ แอบทำการบ้านมาเลยนะ การบ้านหมายถึงว่าไปดูของคนญี่ปุ่นมาที่เขาจบไปแล้วอะดูว่าเขาไป เป็นยังไงนะพวกนี้เพราะว่าจะให้เราหา beta เองภายในเวลา แค่ไม่กี่วันหมายถึงว่าไม่ได้มีเวลากลับมาปั้นไงมันต้องบินมาที่นี่ก็เลยดูการบ้านมานิดนึงแต่คือเขาอะไม่สูงเท่าอาแน่นอนถ้าให้ดูนะ น่าจะต้องปรับจากที่ดูอะ แต่ว่า เราก็ดูเป็นไกด์ เผื่อมันช่วยได้ เอาว่าตรงที่ยากคือตรงนี้เนี่ยตรงกลางเนี่ย เท้ามันลื่น ตรงนี้ก็ยังไม่ถึงดูเป็น sloper อันนี้ดูจับดีมั้ง <laughs> ไม่เดี๋ยวมีตัวจับดีอยู่แหละเนี่ยแต่คือถ้าเกิดถึงตรงนี้แล้วเอาว่าไม่ค่อยมีอะไรเพราะตรงนี้มันมี V2 อยู่ซึ่งอาร์ตเคยปีนแล้วตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ที่เหยียบเยอะ ถ้ามาถึงตรงนี้ได้ก็คือจบอาคิดว่านะหวังว่าไม่ใช่มันร่วงแถวนี้นะ เซ็งมากนะร่วงแถวนี้ โอเคเดี๋ยวจะเริ่มปีนแล้ว สุดท้ายก็ยังไม่ชินกับการปีนอากาศหนาวๆแบบนี้เลย <laughs> ข้อดีคือมันไม่เหนอะหนะ แต่ว่า เวลามันลื่นที่มันแสบไปหมดเลยหนังอะ เทมแรกนะ เห็นนะ อ๋อโอเค ก็ไปจับตรงนี้จริงๆมันตัวจับมันอยู่นี้ ตรงนี้มันแคบมากเลย แต่เมื่อกี้เท้ามันก็โอเคนะ เดี๋ยวขอลองก่อน พอลมได้ไปก่อน สอบถามมา โอเค มี improvement พักกันหนึ่ง มีสมาธิ มีสมาธิ โอ้ อ๋อต้องมือไปก่อน โอเค แสบนิ้วเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆ ระหว่างที่อาร์ตพันนิ้วเต็มตัวนะหลังจากที่มาปีนวันนี้วันที่3ใช่ป่ะสิ่งที่อาร์ตเรียนรู้ก็คือถ้าเกิดมาปีน แบบที่นี่นะสิ่งที่ควรจะต้องมาคือรองเท้าแตะ ไม่งั้นเราจะใส่รองเท้าปีนเดินไปมั่วซั่วแล้วมันก็จะลื่นเวลาเราปีนจริงๆอ่ะก็เลยควรจะต้องมีรองเท้าแตะมาด้วย อย่างน้อยพอเราลงมาเสร็จเราก็ถอดแล้วก็จะได้ใส่รองเท้าแตะเดินไปเดินมารองเท้าที่อาร์ตมีก็คืออาร์ตซื้อยี่ห้อคีนมาใช่ป่ะมันไม่ได้เป็นรองเท้าที่แบบไว้สำหรับเหยียบส้นได้อะมีรองเท้าปีนผาบางรุ่นที่มันเหยียบส้นแล้วแบบไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้าแต่คีนนะมันต้องใส่ตลอดไงอาร์ตก็เลยต้องเอารองเท้าแตะมาไม่งั้นก็วุ่นวายอ่ะกว่าจะใส่ที่ถอดที่แล้วเนี่ยก็แนะนำถ้าเกิดใครมาก็อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นก็ได้การมีรองเท้าแตะ ในการปีนผาไม่งั้นใส่รองเท้ายากโอเคแล้วเลยเจอกันตอนปีน โอ้ สงสัยต้องลองนี้ก่อนนะ โอ้ <laughs> ลื่นแล้ว โอ้ ดู ช็อกหมด <laughs> คือเห็นได้กี่มูฟแบบนี้นี่คือแบบ หนักอยู่นะ เอาจริงๆอ่ะ รู้สึกว่าที่ไปฝึกปรือเท้ามาเมื่อวันที่2อ่ะ ทำให้มั่นใจเท้าขึ้นเยอะมาก เพราะว่า ตอนวันแรกที่มานี่คือไม่มั่นใจเท้าเลย รู้สึกว่าแบบถ้ามันเหยียบอะไรไม่ดีหมด แต่พอ ไปฝึกปีนง่ายมาทำให้รู้สึกว่าเออจริงๆเท้ามันเหยียบดีนี่หว่า แค่เราต้องฝึกใช้ให้มันเยอะๆ เพราะว่าพอเราปีนในยิมใช่ไหมในยิมเท้ามันก็เหยียบดีนะมันก็ใหญ่มองเห็น แต่ที่นี่มันแบบ มันต้องเล็งก่อนอะเอาว่านะที่เนี่ยนะ โอ้ไปไม่ได้ ไปยังไงวะ ตัวติดมาก อ๋อหรือว่าต้องเหยียบตรงนี้วะ เดี๋ยวนะ ขอลองนิดนึง เหมือนถ้าเกิดเมื่อกี้เหยียบตรงเมื่อกี้มันหมุนเท้าไม่ได้ ถ้าเกิดเหยียบ อีกที่หนึ่งมันหมุนเท้าได้ โอ้โห โอ้โห ตรงนี้หนักมาก โอ้โห เอาว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเท้า เพราะเมื่อกี้พอเอาเท้าลงแล้วรู้สึกว่าแขนมันจะไปได้ แต่พอไม่เอาเท้าลงเนี่ย ตัวติดมาก ไม่แน่ใจว่าผ่านตรงนี้ไปได้ตรงนั้นยากหรือเปล่า ตัวมันแคบมากเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ออกมาไม่ได้ หรือว่าเราเท้าขึ้นมาวะ ตรงไหนขึ้นได้มั้งวะ โอ้โห โอ้พักก่อน โอ้แสบนิ้ว ยากจัง ไม่เป็นไรเราก็มีเวลาลองทั้งวันวันนี้ เดี๋ยวพักกินข้าวหนึ่ง มีไอ้อันนี้ใช่ไหมที่ซื้อมาเมื่อเช้าไอ้ที่เป็นเขาเรียกอะไร Balance Forward ที่เป็นแบบคล้ายๆบาร์ แล้วมีบาร์อันนึงอันนี้ซื้อในอะไรนะ Family Mart เป็นซอยเนี่ยสรุปคือพอผ่านมาได้ก็ยังยากอยู่ดีอ่ะเพราะขามันยากอ่ะ เท้ามันลื่น คือไอ้จาก move แรกที่มารวมเนี่ยจากตอนแรกครั้งแรกยากมากตอนนี้รู้ร่างกายง่ายแล้ว แต่ตอนต่อไปมันต้องหาร่างกายให้เจอก่อนที่จะไป move ต่อไปได้หลังจากนั้นก็มีอีกก็ยังยากอีกแต่ต้องชาร์จแบตด้วยแบตเหมือนจะหมดแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวกินข้าวหนึ่งแล้วเดี๋ยว ไปเจอกันหลังกินข้าวอีกทีหนึ่ง
あれ、このボルダーは何の名前ですか？
Can you speak English?
Oh, English. Yeah. What's this boulder called?
This one is You Hodos or something?
Yuhodo?
Yeah, the one is famous is around there.
Oh, this is Yuhodo. Oh, okay, okay.
Yeah.
Thank you very much.
No worries. เดี๋ยวเขาลองนี่ก่อนเอาค่ะ โอ้ ไม่มันอ๋อโอเค โอ้ เอาว่าจะลองหาเบต้าอื่นดู หมายถึงตรงขานะเพราะว่าพอตัวสูงมากตัวมันรู้สึกมันตัวขด จะลองหาขาใหม่ให้มันถนัดกว่านี้เพื่อให้มือมันไปได้ตอนนี้มือมันไปไม่ได้เพราะว่า ตอนที่มันรวมมือกันแล้วมือมันแคบ แล้วมันยากพอมือแคบแล้วมันยาก อุ๊ย อาจจะได้ว่ะนี่มันเหมือนมันโทร <laughs> อันนี้มัน นี่เหมือนโทรได้ว่ะ เท้าเยอะหาไม่เจอ ไปลองดูกันบ้านคนอื่นมา เข้าขาลงมา มีคนเอาขาลงมาด้วยนะ เดี๋ยวจะลองดูแต่เข้าตัวเล็กมากเลยอะตัวสูงนะ โอ้ โอ้ โอ้โห เออว่ะอาจจะเป็นไปได้ว่ะ แล้วสลับเท้ากลับ เดี๋ยวจะลองตั้งแต่ต้นทุกครั้งแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่า จะได้กี่เทมนะ อยากอีกป้าเนี่ยสักอย่างน้อย5แล้วกัน แล้วหลังจาก5ก็ดูหนังนิ้วก่อน เพราะว่าจริงๆหนังนิ้วเริ่มไม่เหลือแล้ว เพราะ ตรงนี้มันคม เท่าไหร่เท่านั้น ไม่ได้ค่อยมาใหม่ <laughs> เมื่อไหร่ไม่รู้ คราวหน้ามาก็ต้องมาจบให้ได้ ก็ตอนที่กลับไปปีนที่ไทยก็ฝึกปรือฝีมือใหม่ แล้วกะว่ากลับไปไทยน่าจะออก outdoor ด้วย เพราะว่า มันหน้า outdoor พอดี เดี๋ยวหาเวลาไปไม่เป็นไร โอ้ถือว่าพัฒนานะมันเหมือนมันเริ่มขยับได้ปะ จับมาปุ๊บแล้ว รีบไปเลย แต่มือนี้มันยังจับไม่ค่อยดี เราต้องกดเท้าให้แน่นกว่านี้ด้วย คราวนี้แย่กว่าเมื่อกี้ โอ้ เข่าชนด้วย เปลี่ยนเบต้าตัวเองใช้โอ้ยทำไมนิ้วดังก๊อก จะลองเปลี่ยนเบต้า อ้าว อุ้ยเลื่อน เอามาเบต้านี่ยากกว่าอีกเบต้าหนึ่ง โอ้โห แสบมือมาก โอเค โอ้ โอ้ วันนี้คงพอแล้วไม่ไหวแล้ว นิ้วนี่คือแบบหนังนี่คือไม่เหลือแล้ว แสบด้วย แล้วเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวกลับไทยด้วย ก็ไม่เป็นไรถือว่าเพิ่มมาได้1 move ตรงนี้ ถ้ามีโอกาสมาใหม่ จะมาแก้แค้น Yuhodo Traverse ส่วนใครที่ไม่ดู day 1 day 2 ของอาร์ตที่มาที่ญี่ปุ่นที่มิทาเกะนะ ก็ดูได้ที่ลิงก์นี้เลย